สวัสดีครับท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีวันนี้เรามาอยู่ที่น้ำปั่นผลไม้สดนะครับบ้านดินคาเฟ่อยู่ที่ท็อปเมืองพลนะครับวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะครับระหว่างชาเขียวมัทฉะกับชาผักชายานั้นอะไรจะทีเด็ดกว่ากันนะครับเดี๋ยวเรามา test ดูเลยนะครับโอเคนะฮะ นี่นะครับอันนี้เริ่มต้นด้วยชาญี่ปุ่นก่อนแท้ๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคครับ นี่นะครับแบบญี่ปุ่น ก็ดูนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูแบบนี้นะครับโอเคนะฮะ นี่นะครับก็ของชาผักชายานะครับฉีกใส่ไป จำนวน2ซองนะครับหรือ สะดวกหน่อยก็จะเป็นแบบขวดดูนะครับดูอนูละเอียดของเขานะฮะตัวนี้เป็นผักนะฮะ ผงผักโขมอเนกประสงค์นะครับทำอาหารเครื่องดื่มได้ทุกชนิดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอะไรจะอร่อยกว่ากัน ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างชาเขียวมัทฉะแท้ๆจากญี่ปุ่นกับชาเขียวมัทฉะ นะครับโอท็อปของขอนแก่นของเราดูจากลักษณะรูปร่างหน้าตาก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ นะฮะทางนี้จะมีสีเข้มกว่าหน่อยทางนี้ก็จะเป็นสีธรรมชาตินะครับเพราะของเราเนี่ยไม่ได้แต่งสีแต่งอะไรนะฮะก็จะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็น layer ของเขา นะครับส่วนด้านนี้ นะฮะก็ดูนะฮะ นะครับ เพิ่มแสงให้หน่อยนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะนี่ฮะนี่นะฮะ อันนี้ก็คือผงผักขม ชายาอเนกประสงค์นะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในรูปของ เป็นซองชาแช่นะครับ ดูนะฮะ นะฮะโอเคนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไป test กันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะโอเคนะฮะ นี่ครับหลังจากที่เราไปปั่นมาแล้ว เราก็มีสมาชิกท่านนี้นะครับ ที่สนใจในผลิตภัณฑ์ของเรา เราก็เลยมาทำการให้ท่าน test นี่นะครับซ้ายมือ ของท่านสมาชิกท่านนี้นะครับ ก็คือจะเป็นชาผักชายาของเรา ส่วนขวามือก็จะเป็นจากญี่ปุ่นนะครับ ท่านนี้นี่เราสดๆนะครับ อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยนะครับ ลอง test ดูเลยนะครับนี่ฮะในระหว่างที่ test นะครับ ผมก็จะ นี่ฮะประโยชน์ของผักชายาลดการสะสมการติดเชื้อในปอดอะไรได้หมดนะครับนี่ในต่างประเทศเขาก็ นะครับทำแบบว่า นะครับเป็นแคปซูลนะครับ หรือเป็นผงชา นะครับ นี่นะฮะนี่ก็คือสรรพคุณของเขา นะครับ ก็ ผักชายานั้นจะมีโปรตีนเนี่ยมากกว่า ถั่วอัลฟาฟาแล้วก็ผักโขมเนี่ยมากหลายเท่าเลยนะครับ แล้วก็มีแคลเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยดูรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดจากต่างประเทศนะครับเดี๋ยวสมาชิกลอง test ดูนะครับว่า ขวามือของกระผมเนี่ยก็คือนะครับเป็น ผงผักชายานะครับผงผักชายาส่วนซ้ายมือนี่ก็เป็นผง มัทฉะญี่ปุ่นส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำคลอโรฟิลนะครับที่เราได้ใส่ลงไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะเพิ่มคลอโรฟิลในร่างกาย นะครับเมื่อมาทำเป็นเครื่องดื่มแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้ ไม่ต่างกันนะครับฉะนั้นแล้วท่านใดที่สนใจนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ 0833025674 นะครับเรารับผลิตแล้วก็รับแปรรูปด้วย นะครับโอเคนะครับ